สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานแซ่บนัวทั่วไทยครับได้มีข่าวดีมาบอกพี่บอกน้อง ล่าสุดครับธกสเพิ่นได้ปล่อยสินเชื่อข้าวปี สองห้าหกแปดทับหกเก้า เพื่อช่วยพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาโดยเฉพาะ ผู้ใดที่กำลังเดือดร้อนเรื่องทุนปลูกข้าวหรืออยากเก็บข้าวไว้ขายตอนราคาดีต้องฟังคลิปนี้ให้จบครับ โครงการนี้มีชื่อว่าสินเชื่อรวบรวมข้าวเปลือกปี สองห้าหกแปดทับหกเก้า ออกโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนั่นเองครับเพื่อช่วยให้พี่น้องเกษตรกรบ่ต้องขายข้าวตอนราคาตก และยังช่วยให้มีกำลังเงินหมุนเวียนระหว่างรอขายข้าว จุดประสงค์หลักก็คือ หนึ่ง ลดความเสี่ยงด้านราคาข้าว สอง สร้างสภาพคล่องทางการเงินให้เกษตรกร สาม สนับสนุนให้สถาบันเกษตรกรรวบรวมข้าวไว้ขายตอนราคาดี เว้าง่ายๆก็คือแทนที่จะต้องรีบขายตอนเกี่ยวเสร็จพี่น้องก็สิมีเงินไว้หมุนเวียนก่อนครับ ทีนี้มาเบิ่งว่าผู้ใดกู้ได้แน่ หนึ่ง เกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนถูกต้อง สอง หน่วยงานรวบรวมผลผลิตข้าวเช่นโรงสีของสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับธกส สาม เกษตรกรต้องมีการปลูกข้าวในฤดูการผลิตปี สองห้าหกแปดทับหกเก้า และมีเอกสารหลักฐานการขึ้นทะเบียนเกษตรกรครบครับ วงเงินสินเชื่อในโครงการนี้ธกสเพิ่นจัดให้หลายหมื่นล้านบาท โดยให้กู้ได้ตามปริมาณผลผลิตที่รวบรวมดอกเบี้ยต่ำกว่าปกติเพื่อช่วยให้เกษตรกรบ่ต้องเดือดร้อนเรื่องดอกเบี้ยแพงครับ โครงการนี้เริ่มเปิดให้ยื่นกู้สำหรับฤดูผลิตปี สองห้าหกแปดทับหกเก้า แล้วครับโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศหรือสอบถามผ่านประธานสหกรณ์ในพื้นที่ได้เลยครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาครับปีนี้ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันสิแพง แต่ถ้ามีสินเชื่อดีๆแบบนี้ช่วยประคับประคองไว้ก็ยังมีแรงสู้ต่อครับอย่าลืมครับผู้ใดมีสิทธิ์ฟ้าวสอบถามฟ้าวยื่นก่อนสิ้นฤดูผลิตนี้ข่าวดีแบบนี้ครับผมอยากให้พี่น้องแชร์ต่อให้ถึงกันครับเพราะบางคนอาจยังบ่ทันได้รู้ ติดตามไว้เลยครับช่องนี้มีแต่ข่าวสารดีๆสำหรับเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ทีมงานแซ่บนัวทั่วไทยไว้ด้วยครับเดี๋ยวสิมีข่าวสารด้านการเกษตรมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ